สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันกับแต้วนะคะเอ่อ Teaw Germany Channel เนาะวันนี้ก็มีแฟนของแต้วนะคะแฟนคลับแฟนช่องนะคะก็เอ่อสอบถามแต้วมาถ้าเกิดแบบเขาสงสัยนะคะถ้าเกิดว่าว่าสามีตายเนี่ยลูกจะได้เงินไหมนะคะเอ่อ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาแต่งงานหรือไม่แต่งงานนะคะ ตอนนี้แต้วบอกไว้เลยว่านะคะถ้าเกิดสามีตายนะคะเสียชีวิตนะ ก็ลูกได้เงินแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานนะคะลูกของเขานะคะได้เงินแน่นอนนะคะก็จะทำยังไงล่ะถ้าเกิดเออ เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยทำยังไงตัวเองอยู่ไทยแล้วก็แฟนอยู่ต่างชาติแฟนอยู่ในเยอรมัน ก็ ติดต่อสถานทูตค่ะอยู่ที่สถานทูตเยอรมันอยู่ไหนอยู่ที่ถนนสาทรนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ถนนสาทรค่ะก็คืออะไรที่ต้องเตรียมไปด้วยค่ะก็คือใบเกิดค่ะ ใบเกิดบัตรประชาชนเราแล้วก็คือหลักๆแล้วอะก็อย่างนั้นแหละค่ะช่วงนี้ช่วงโควิดก็ลองติดต่อสอบถามสถานทูตดูนะคะเพื่อนๆก็คือเรื่องนี้ได้แน่นอนนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบแต่งงานแล้วเนาะเราไปอยู่ที่เอ่อเมืองไทยเนาะเพื่อนๆอยู่เมืองไทยแล้วถามว่าแล้วตัวเราล่ะแล้วตัวผู้หญิงอ่ะได้ไหมนะคะถ้าเกิดคุณยังไม่แต่งคุณคุณก็ยังไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือก็แล้วแต่นะคะก็คือไม่ได้บางคนแต่งแล้วอาจจะแฟนอาจจะทำเกี่ยวกับอะไรอะ ใบ อำนาจมอบอำนาจหมายถึงแบบว่าเอ่อแต่งแล้วแล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์นะคะมันจะมีแบบนี้ด้วยตอนที่คุณแต่งงานอะเขาจะให้เซ็นว่าเอ่อคุณจะ แฟนอะจะแบ่งให้ไหมคือคือถ้าเซ็นถ้าคุณเซ็นอะไรไปนอกจากเซ็นใบแต่งงานแล้วจะมีใบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งอะถ้าแฟนไม่ให้เซ็นอะไรนั่นก็คือว่าเขาโอเคแล้วถ้าเกิดเขาตายคุณได้เงินนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขาให้เซ็นเอกสารบางอย่างเนี่ย เออต้องต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันชื่ออะไรเนาะนอกจากเอกสารแต่งงานแล้วเนี่ย ก็นี่แหละก็คืออันนี้ก็คือคุณไม่มีสิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็คุณต้องคำนึงถึงด้วยนะคะคำนึงถึงด้วยว่า ที่คุณรับมรดกมานะฝ่ายชายมีหนี้หรือเปล่านะคะ เสียค่าปรับอะไรไหมหรือว่า ต่างๆนานาจะมีกรณีของคนไทยนะคะอยู่ที่นี่แบบที่แบบว่าก็มี หนี้ถึงเป็นล้านเลยอะค่ะสองล้านนะคะสองล้านบาทไทยเนาะ เพราะว่าแฟนมีหนี้แล้วตัวเองเป็นคนที่เซ็นรับมรดกนะคะอันนี้ เราไม่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าคุณไม่อยากรับมรดกได้ไหมถ้าเกิดแฟนเสียเพราะว่าแฟนมีหนี้เยอะนะคะ สามารถทำได้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็คือพอพอแฟนเสียชีวิตปุ๊บมีเอ่อกฎหมายมาก็คือมีทนายมานะคะทนายมา ก็เขียนไปเลยว่า เออ ฉันไม่ต้องการรับมรดก เพราะว่านะต้องแต่ต้องศึกษาดูก่อนว่าแฟนคุณที่อยู่ในระหว่างอยู่กันเนี่ย มันมีหนี้หรือเปล่าเขามีหนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าถ้ามีหนี้ก็คือไม่ต้องไปเซ็น ไม่ต้องไปรับ เซ็นไปเลยว่าไม่ต้องไปรับนะ แต่ถ้ามีมรดกที่แบบไม่มีหนี้ยังมีบ้านมีช่องอะไรเงี้ย ก็เซ็นไปเลยนะคะ ก็เซ็นไปเลยว่าฉันรับอยากรับมรดก ถ้าเห็นว่ามันอะไรมีค่ามากกว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องลองศึกษากับแฟนดูนะคะ ตอนที่เขายังอยู่มีชีวิตอยู่นะคะ ก็ถามเขาก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเธอมีหนี้มีที่มีทางอะไรหรือเปล่าที่ฉันต้องชดใช้นะคะ โอเคค่ะเอ่ออาจจะได้คลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ตอนนี้เต้าอยู่เบอร์เออเบอร์ลิน <laughs> เต้าอยู่เคิร์นนะคะ ก็อาจจะว่างตอบบ้างไม่ตอบบ้างเนาะโอเค ขอบคุณที่ติดสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ